สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆอพมทุกท่านนะปรบมือยามเช้า โอ้ยขอบคุณทุกท่านเลยที่ปรบมือนะครับ แสดงว่าได้ยินเสียงผมอยู่นะครับ ว้าว สวัสดีหลายท่านวันนี้ใส่สีชมพูมาเลย สีแห่งความรัก สีความสดใสนะครับ อยู่กับผมนะครับ เอกลักษณ์นาคถนอม ก็จะมีหน้าที่ ลำดับขั้นตอนทุกท่านนะครับ ก็คือเป็นหน้าที่พิธีกรนั่นเองนะครับ วันนี้เราเป็นระบบออนไลน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกติถ้าเราอบรมเนี่ยอาจจะมีการเจอกันอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้ในยุคของโควิด สิบเก้า เนี่ย เราค่อนข้างจะต้องใช้ระยะห่างกันนิดนึง ถ้าทุกท่านพร้อมนะครับ ผมขอลำดับแรกเลยนะครับ ในการเข้าสู่ลำดับพิธีเปิดนะครับ ในโอกาสนี้นะครับ ขอเรียนเชิญท่านตติยา ไกรสอนศรีครับ ผู้อำนวยการกลุ่มคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือผู้สูงอายุครับ เป็นตัวแทนในการกล่าวรายงานครับ เรียนเชิญครับ
การอบรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ และพัฒนาศักยภาพการดูแล ช่วยเหลือผู้สูงอายุให้กับอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุ สมาชิกธนาคารเวลา สมาชิกโรงเรียนผู้สูงอายุในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เพื่อเป็นกลไกในการเฝ้าระวัง ดูแล ช่วยเหลือและคุ้มครองพิทักษ์สิทธิผู้สูงอายุ
อยากเรียนทุกท่านว่าในสถานการณ์นี้คงไม่ใช่เฉพาะผู้สูงอายุเมื่อเราเข้าไปในบ้านบ้านหนึ่งเราอาจจะต้องเห็นทั้งเด็กทั้งผู้สูงอายุทั้งคนพิการทุกๆมิติที่อยู่ร่วมกันเพราะฉะนั้นการทำงานตรงนี้ของท่านอาสาสมัครนั้นท่านทำงานกับคนทุกมิติอยู่แล้วแต่ว่าในวันนี้เนี่ยของการอบรมเราก็จะมาเพิ่มมิติความรู้เกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุให้เพิ่มมากขึ้นว่าผู้สูงอายุนั้นเราจะดูแลกายดูแลใจดูแลความพร้อมในการอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างไรและในขณะเดียวกันเราจะทำให้คนในครอบครัวนั้นสามารถเข้าใจและทำให้ผู้สูงอายุอยู่ในครอบครัวได้อย่างมีความสุขได้อย่างไรเช่นกันนะคะ
รบกวนทุกท่านนะครับ รบกวนท่านอธิบดีด้วยนะครับ เราจะถ่ายภาพร่วมกันนะครับ ในโอกาสนี้เรียนเชิญนะครับ ให้ทุกท่านได้รู้จักท่านผู้บริหารท่านหนึ่งนะฮะที่จะเป็นตัวแทนในการกล่าวทักทายทุกท่านนะครับ ช่วงนี้นะฮะจะเป็นหน้าที่ของท่านกิ่ง ชาเรืองฤทธิ์นะครับนักวิชานักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการรักษาการราชการแทนผอ.ครับ กลุ่มระบบการดูแลและเฝ้าระวังทางสังคมผู้สูงอายุนะครับ เรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะก็สวัสดีทุกท่านนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง อพมเชี่ยวชาญผู้สูงอายุทุกท่าน นักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะ สโมสรโรตารี่นะคะ โรงเรียนผู้สูงอายุเขตยานนาวา ดูสิตอนนี้เข้าห้องประชุมได้กี่คนแล้ว อ่า ปัจจุบันนะคะ ประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ จากโรคโควิดจะเป็นยังไง พอดีกิ่งไปอ่านเจอหัวข้อหนึ่งของคุณบิลเกตนะคะ
ท่านแรกนะครับ ขอเรียนเชิญ คุณกนกวรรณสุขมานะครับ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการชำนาญการ คุณพานุพงศ์นะครับทวดอาจนะครับพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการและคุณอภิชาติศรีสวัสดิ์นะครับพนักงานช่วยเหลือคนไข้ครับเชิญครับ
ค่ะก็ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะจริงๆเมื่อกี้แอบดูนะคะจำได้ว่ามีบางคนเราเคยเจอกันแล้วที่นครนายก วันนี้นะคะหัวข้อของเราการดูแลผู้สูงอายุที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นยังไงคะ ที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมาเกิดอะไรขึ้นกับบ้านของเราบ้าง ค่ะปฏิเสธไม่ได้ว่า โควิด สิบเก้า ของเราฆ่าชีวิตผู้สูงอายุของเราไปเยอะแยะมากมายหลายคนเลย
การบรรยายหัวข้อแรกในช่วงบ่ายนะครับการดูแลสุขภาพใจในสถานการณ์ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ ใจพร้อมไม่ยอมป่วยนะครับช่วงนี้ต้องขอเชิญท่านนายแพทย์ภูลพัฒน์กมลวุฒิพงศ์ครับสถาบันกัลยาราชนครินทร์ครับกรมสุขภาพจิตครับเรียนเชิญท่านเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้คึกคืนมากเลยนะครับสวัสดีครับผมนายแพทย์ภูลพัฒน์กมลวุฒิพงศ์นะครับจากสถาบันกัลยาราชนครินทร์นะครับกรมสุขภาพจิตนะครับก็ในช่วงเช้าก็เราก็เรียนเรื่องสุขภาพทางด้านร่างกายไปแล้วนะครับในช่วงบ่ายประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของสุขภาพใจกันนะครับในสถานการณ์ การระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ
ช่วงนี้เดี๋ยวผมจะส่งต่อหน้าที่ตรงนี้นะครับ อาจารย์พร้อมแล้วใช่ไหมครับอาจารย์พร้อมแล้วนะครับกับหัวข้อความรู้ทั่วไปของผู้สูงอายุและการส่งเสริมสุขภาพนะครับช่วงนี้ขอเชิญอาจารย์วุฒิพงษ์เชื่อมนอกครับภาควิชาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุครับคณะพยาบาลศาสตร์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับเชิญอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตแนะนำตัวเองอีกครั้งนะครับเป็นอาจารย์วุฒิพงษ์เชื่อมนอกนะครับก็ ดูแลเรื่องของผู้สูงอายุนะครับไม่ว่าจะเป็นระยะเจ็บป่วยระยะที่ไม่ป่วยนะครับแล้วก็ กลุ่มที่ติดเตียงหรือว่าช่วยเหลือตัวเองได้นะครับจากคณะพยาบาลศาสตร์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันนะครับว่า เราจะเห็นได้จากสถิติหรือสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงของประชากรที่เพิ่มมากขึ้นยังไม่พอนะครับณตอนนี้ครับโรคโควิดเนี่ยคุกคามเข้ามาถึงชีวิตของทุกคนทุกมุมโลกนะครับ
ซึ่งท่านที่จะมานะครับกล่าวสรุปชี้แจงกระบวนการการดูแลและเฝ้าระวังทางสังคมผู้สูงอายุนะครับของอพมในช่วงการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับท่านพร้อมแล้วนะครับท่านกิ่งชาเรืองฤทธิ์คร
แทนัทะแลนทะแล
บหรือท่านกิ่งชา
น
ท่านกิ่ง
ในส่วนของกิ่งเนี่ยนะคะ กิ่งก็จะสรุปนะคะ จากที่ประชุมเมื่อเช้าเนาะ จากที่เข้าอบรมเมื่อเช้าว่าเราได้ประเด็นใดบ้างนะคะ แล้วก็เข้าสู่บทบาทนะคะ ภารกิจของอพมเชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุ
นะครับวันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับของ กรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับหวังว่าโควิดหมดไปได้เจอแบบรูปแบบอบรมแบบเต็มๆอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับขอให้ท่านมีความสุขนะครับปลอดภัยจากโควิด สองพันสิบเก้า ครับ